หน่อยแล้วกันนะล่าสุด
ล่าสุด ที่พี่จิ๋วร้อง
อืม
อ๋อเพลงของจิ๋วรอเราได้อะไร
อ๋อ รอแล้วได้อะไร
อืมตกลงแล้วได้อะไรคะ
ก็เดี๋ยวได้ดู เอ็ม วี เร็วๆนี้ค่ะ
จะกระซิบบอกก่อนว่าเอ่อเราจะถ่ายทำในไม่กี่วันเนี้ยค่ะ แล้วก็เป็น
ค่ะ
เรื่องจริง
เรื่องจริงจากประสบการณ์ของใครหรือเปล่า
ของ สักคน
เออ
เออ
พูดถึงเนื้อหาเพลงนี้นิดนึงเอ่อปีที่มาที่ไปอะไรยังไง
เนื้อหาก็มันเกี่ยวกับคนคนที่เอ่อ เหมือนกับเรารักใครสักคนนะคะแล้วก็ก็เรารอเวลาว่าวันหนึ่งเนี่ยเราคงจะได้สมหวังได้มีโอกาสได้รักกันแต่ท้ายที่สุดคนที่รอเนี่ยกลับเป็นคนที่ต้องเสียใจแล้วก็ผิดหวังแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยเหมือนกับชื่อเพลง
อืม
ลักษณะจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของคนถ่ายทอดหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยมันก็มีบ้าง
เออ
นั่นแหละ
แล้วสรุปว่าทุกวันนี้ยังรออยู่ไหมคะ
อืม กลัวจะเหมือนชื่อเพลงอะสิรอแล้วก็ไม่ได้อะไร
เป็นบทสรุปมากกว่าของคนที่แบบรออะไรมานานแล้ว
ใช่ใช่
ค่ะ
บางคนอาจจะมีความสามารถรอได้แค่นิดนึง
นิดนึงอืม
อืม
ก็ตัดสินใจจะไปละอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่บางคนเนี่ยรอด้วยความรัก
อืม
แต่รักรักมากๆรักยังไงเขาก็ไม่ ไม่ตัดสินใจสักทีเราก็เลยโอเคเราไปละกัน
อืม จะได้ดูกันเมื่อไหร่อะจ๊ะ
อืม
เอ็ม วี ตัวนี้
น่าจะเดือนหน้าค่ะเพราะว่าสิ้นเดือนนี้ถ่ายแล้วค่ะ
อืม ค่ะนะเข้าเลยดีกว่า
ถามถึงเรื่องแหวนกระต่ายนิดนึงเห็นใส่บ่อย
ค่ะ อ๋อแหวนกระต่ายเหรอ
อ๋อ
โชว์นิดนึง
อ๋อเห็นใส่บ่อยเหรอ
เห็นใส่บ่อยเห็นใส่บ่อย
มีอะไรหรือเปล่าพิเศษ
ใส่บ่อย
มีความในอะไรกับแหวนกระต่ายไหม
อะไรยังไง มีใครให้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
<laughs> ไม่มี
ทำไมถึงถูกใจแหวนกระต่ายอันนี้
ก็ปีนี้ปีกระต่าย
อ่า
อ่าปีกระต่ายแล้วแบบมีคนชอบเรียกว่าเราเป็นสองดูโอแรบบิด
สองสาวระบิด
และปิดอ่า
อะไรงี้แรบบิดอืม
แต่เห็นพี่นิวใส่คนเดียวไงก็เลยถามว่ามีใครซื้อให้อะไรอย่างงี้
โห
เออซื้อเองค่ะ
ตกลงว่าซื้อเองเนาะไม่มีไม่มีใครซื้อให้
ซื้อเอง ไม่มีค่ะ
เออมาถามถึงจิ๋วบ้างเมื่อกี้แอบถามป๊อปบอกว่าเขาปลื้มเรารู้สึกไงบ้าง
ค่ะ โอ้โหพี่ป๊อปพี่ป๊อปปลื้มปลื้มจริงปะเนี่ย <laughs> หรือพูดเอาใจก็ดีใจค่ะถ้าพี่ป๊อปปลื้มก็คงจะปลื้มในแนวแบบว่าศิลปินเพราะเมื่อก่อนพี่ป๊อปเคยซื้อซีดีแล้วก็เอามาให้เซ็นค่ะ
อืม อืมแล้วถ้าเกิดเขาปลื้มมากกว่านี้ล่ะ
ฮะเขาก็ยังไม่มีวี่แววอะไรใช่ไหมเธอ
เออยังพี่ป๊อปเขาเลือกเยอะค่ะ
อ้าวอัน
อ๋อ
หล่อ
สรุปเป็นตัวเลือกเหรอเนี่ย
หล่อเลือกได้
<laughs> เราก็เลือกได้
โอเค อืม
งั้นย้ายมาฝั่งพี่นิวบ้างถามเรื่องความรักล่าสุดเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
อ่า
ก็ จริงๆช่วงนี้คือ เราเราทำงานหนักค่ะ
อืม
นิวนิวจิ๋วก็ทำงานหนักเอ่อทางด้านนู้นก็ทำงานหนักเหมือนกันก็
ด้านไหนล่ะ
ด้านไหน
เออ
ด้านเพื่อนชายเขาก็ทำงานหนัก เออก็เลยให้กำลังใจกันแบบเท่าที่จะให้กำลังใจกันได้
เห็นว่าล่าสุด
take care ดูแลกัน
take care ดูแลการงาน Miss Thailand Universe ไปแบบ
โอ้
ควบคู่กันไปอะไรอย่างเงี้
อะไรอย่างเงี้ย
ย
อ๋อคือจริงๆแล้ววัน วันนั้นเนี่ยเราบินมาจากเอ่อต่างจังหวัดขอนแก่นขอนขอนแก่นใช่ขอนแก่นแล้วก็เพื่อ <laughs> ใช่บินมาจากขอนแก่น
เป็นมาจากอ่าใช่ค่ะอุบลฮะ ขอนแก่นเนาะอ๋อโอเคขอนแก่น ไปด้วยกัน
ค่ะ
แล้วอยู่อยู่ที่กรุงเทพประมาณแค่ ห้าชั่วโมงสี่ห้าชั่วโมงแล้วคือก็บินต่อไปอุบลต่อไปงานคือแบบเวลาสั้นนิดเดียวเขามีเวลาว่างก็มาเจอแค่นั้นเอง
อ่าใช่
เรียกว่ามาให้กำลังใจกัน
อ่า
มาดูดูแลนิดนึง
อ่า
มามาเจออะไรเงี้ย
อ่า
ชื่นใจไหมคะนิดนึงก็ยังดี
นิดนึง
เออ
<laughs> ก็ดีค่ะ
ฝั่งนู้นแทนชื่นใจแทนเพื่อนไหมคะ
ค่ะ ก็ดีอะค่ะรู้สึกแบบมีส่วนร่วมด้วย
แล้วเมื่อไหร่จะมีบ้างล่ะ
ก็อยากก็อยากเออขอประกาศตรงนี้เลย
เนอะ
<laughs> เห็นเพื่อนเราก็มีอารมณ์แบบ มองแบบเคืองๆบ้าง
อันนี้เริ่มอิจฉาแล้ว
ใช่
ไม่เป็นเพราะว่าเราวางวางสเปคสูงไปหรือเปล่าอะไร
เราเล่นเราเล่น ตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะผู้ชายคงสูงกว่าเราหมดนะ
ไม่ใช่สเปคคือสเปคเออ
สเปคเหรอไม่มีหรอกก็เรื่อยๆคือเราแบบก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองค่ะแต่พอดีแบบเห็นคนอื่นมีก็อยากมีบ้างอ่ะ
พี่ป๊อปได้ไหมครับพี่ป๊อปได้ไหมครับพี่ป๊อปได้
ค่ะ
พี่ป๊อปได้ไหมอ่ะ
ไหมครับ
พี่ป๊อปอ้าว
ได้ไหมพี่ป๊อปผ่านไหมคะผ่านไหมเออ
โอ้โหเดี๋ยวให้เพื่อนสแกนก่อน
คนที่มาดูแลจิ๋วได้ก็ต้องเอ่อเข้าใจอะไรเงี้ย
หาอบอุ่นโอ้โห
อบอุ่นต้องอบอุ่นเป็นคนตลกเข้าใจ
พี่ป๊อปอุ่นไม่พอเหรอคะ
ฮะโอ้โหร้อนเลย
ฝากเพลงฝากเพลงนิดนึงครับสุดท้าย
อ่ะสรุปแล้วกันเนาะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีอ่ะ
อ่ะอันนี้ย้ำความสัมพันธ์ให้ฟังนิดนึงว่าตอนนี้ถึง
อ๋อมี
หืม
ขั้นไหนแล้วครับผม
กับคนคนนั้น กับคนคนนั้นเราไม่เอ่ย
แฟนได้หรือยังครับ
เราเรียกว่าคบกันไปเรื่อยๆดีกว่าเพราะว่าอะไรมันก็ไม่แน่นอนอะไรเงี้ย
ที่เขาชื่อเฟรมมนัสอ่ะ อ่า อ่า
เอ่ออยากอยากมีความสัมพันธ์แบบเป็นอะไรที่ดีๆต่อกันไปเรื่อยๆอะค่ะ เราไม่อยากแบบให้สัมภาษณ์อีกทีแบบโอ้ ไม่ดีแล้วอะไรเงี้ยคือตอนนี้ดีอยู่ก็ก็โอเคพูดกับพี่ๆได้เลยว่า ยังดีอยู่อืม
แสดงว่าย้ำความสำคัญว่าเขาตอนนี้คือคนที่เราสนิทที่สุดนะจุดนี้
ก็สนิทค่ะ
คุยได้เยอะที่สุด
ใช่ค่ะ
ผ่านที่สุด
<laughs> ผ่านไหม
ติ๊งตอง
เราเราก็อยากให้ให้ผ่านเสมอไปนะเพราะเราแบบ เราเป็นคนเราไม่ได้แบบมีความรักฉับฉวยอะไรเงี้ยถ้าถ้ามองใครก็อยากจะมองนานๆอะไรเงี้ยถ้ามันใช่จริงๆก็อยากจะก็ก็จะบอกละกันค่ะ
ฝากบอกไหม
ค่ะ
อ่า
ก็ ค่ะ <laughs> ว่าไงอ่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วกันให้นิวกับจิ๋วฝาก
ฝากเพลง
อืม
ซิงเกิลที่กำลังจะปล่อยเร็วนี้
ค่ะ ก็จิ๋วฝาก เอ็ม วี เพลงรอเราได้อะไรด้วยนะคะก็อยากให้ดูอยากให้เห็นการทำงานที่เราตั้งใจอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับอัลบั้ม Next Step ของนิวจิ๋วนะคะก็เป็นอัลบั้มสองที่อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยเชียร์เราสองคนด้วยนะคะจะได้
ค่ะ ค่ะ
ทำงานตรงนี้กันนานๆค่ะ
คาดว่าจะได้ชมเมื่อไหร่ครับ
ก็น่าจะประมาณเดือนใช่เดือนหน้าค่ะเดือนเมษากลางๆนะกลางๆ
กลางเดือน
กลางกลางเดือนค่ะก็อยากจะให้ดูพระเอกนางเอกก็นิวคิดว่าเป็นสองคนที่แสดงเก่งค่ะแล้วก็เป็นคนที่
เดือนค่ะ ใช่
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึง
อ่าจะเป็นไงก็ติดตามกันเนาะ
อื ม
ค่ะ
โอเค
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เล่นกันสนุกเลย